โอ้ย อีเฟิร์นมันคือนานมาแท้ ปานนั้นว่าสิมายามกูบ่มาแม่มันจักเทื่อ โอ้ย
โอ๊ย
โอ้ซะแม่นมึงมาช้าเนาะ
โอ๊ย แม่ใส่อยู่นั่นเด้คาแต่ตากผ้าอยู่
โอ้ย ห่ามึงช้าปานนี้บ่ขี่รถ นั่นมาโลด
โอ๊ย คนมันย่างมาแหมเนาะ
โอ้ย คิดพ้อแล้วก็คิดพ้อสมัยตอนเราเรียนเนาะ ย่างไปโรงเรียนกันสองคนอ้อยต้อยอ้อยต้อยโอ้
คิดพ้อไปก็ส่ำนั้นล่ะสูเอ้ย
ร้อนว่ะ
เนาะ เป็นสีอ้าวๆจั่งใดบุ
มันก็บ่ตกจักเทื่อเดะล่ะเนาะฝน
มันทันได้ฮอดหน้าฝน
เป็นจั่งใดล่ะบักอันนั้นน่ะ
บักอันใดล่ะ
เอ้าบักมึงคุยแต่กี้แหม
มันหลายคนเดะ
โอ้ย
เอาผู้ใดเอา
กูปวดหัว โอ้ย เออสิว่าไป มึงมานี่มึงต้องระวังโตเด้
ระวังแบบใดล่ะ
ระวังพี่อ้ายกู
คือว่าจั่งซั้น
ระวังอ้ายสายัณห์อ้ายสายัณห์นี่แฮ่งคัก
เอ้า มันเป็นจั่งใดล่ะ
เฒ่าหัวงู
อุ๊ย ปานนั้นบ่
เฒ่าบ่อยู่ส่วนเฒ่าเลยนะล่อเอาแต่เด็กน้อย กูว่านี่บ่โดนเดี๋ยวก็ย่างมาเนี่ยกูว่า
แม่นอีหลีติเพื่อน
อีหลีเดี๋ยวก็ย่างมามึงเชื่อกูโลดมึงนับ1ฮอด10บ่ฮอด10เดี๋ยวก็มา
มันไวปานนั้นบ่
อีหลี หั้นเดะ
อุ๊ย เอ้า
มันขาดคำ
หยังอีหล่ะ หื
จะมาหยัง
วุ้นเส้นมานี่บ่
เอ้ามันสิมาหยังข้อยยังบ่เห็นหน้ามันอยู่
จักแล้วว่าสิมาหากินก่อนมาสั่งสิแหม่
บ่ได้มาแหล้วมันลักไปหาผู้บ่าวแล้วบ่
ถ้ากูหักปีนมันนี่ซ้ำซะ
เนาะ
ปีนก็ปีนโลดมีผู้เอาเจ้าดอก
เอา นั่งเพิ่นมาแต่โดนนะบ่
เอ้าคือสิรู้หมู่ข้อย
อ้าวบ่ฮู้ได้เคย ไปเต้นนำกันอยู่เนาะ
โอ้เจ้านี่ก็โพดเนาะ เจ้ามาหยังล่ะนี่
นำหาวุ้นเส้นไปตายทางไหนซั่นเนาะ
มันบ่อยู่ดอก
บ่
อืม
ไปตามให้แน่นะ
เออ เว้ามาแล้วก็ได้ ข้อยไปนี่ก่อนจักบึด
ไปหยัง คันเห็นมันบอกมันมาแหน่เด้อ
ไปนะ เออเดี๋ยวสิบอกมันให้ เบิ่งหมู่ข้อยนำบ่แม่นหัวงูเด้อข้อยโทรบอกเมียเจ้าเด้ เดี๋ยวมาฝากหมู่แหน่
อย่าไปโดนเด้อ
เออ
ฟ้าวมา เอ้าอ้าย อั่น เจ้าได้ลูกจักคนแล้วล่ะ
ห่วย ก็ได้ผู้เดียวเท่านั้นล่ะแต่เฮงๆนั่นล่ะ
เอาบ่อยากมีอีกบ่
อยากมีสิเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจนหัวเข่าเลิกมันก็บ่ได้แหม มัน บ่ได้ก็แท้งปานนั้นมันเมียข่อยมัน บ่คือเก่า กินเหล้าหลายมันจั่งใดบ่จักดอก
เอาเป็นหยังมันคือบ่ได้ล่ะอ้าย
หือ
มันคือเป็นหยังมันคือบ่ได้
มันแท้ง สิแม่นเลากินเหล้าหลายรึจั่งใด ข้อยก็อยากได้อยู่เดะเว้าแล้วก็ได้
เอาอยากได้ล่ะสิเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
โอ้ย จักมันอิหยังเนาะมาติดกูกูก็คือบ่ได้เอาห้อยใส่เว้ยบ่อนปักเหลี่ยมส่งนักร้อง อยากได้ก็อยากได้อยู่นั่นแหล้ว ข้อยว่ามีทางเดียวเท่านั้นแหล้ว
ทางใดล่ะอ้าย
ต้องฝาก เจ้า
ฝากข้อยเนี่ยนะ แนวใดล่ะ
เอาก็ฝากไว้นำเจ้านี่มันจั่งสิได้เกิดมันจั่งสิได้ใหญ่ถ้าซั้นบ่ได้จักเที่ยดอกนำยายฝน
โอ้ยเมียเจ้าสิบ่ฆ่าข้อยตายซะบ่
โอ้ยมันสิมาฆ่าตายหยังมันบ่มี ปัญญาเฮ็ดให้ข้อยแหม เฮ็ดพอสิมีบัดใดก็หลูออกแท้งออก ย่างแรงก็บ่ได้ไอก็หลุด ซัง
เอาแล้วสิให้ข้อยเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
ก็ ฝากนำอีหล่านี่ล่ะ
อุ๊ย ข้อยลองโทรถามเมียเจ้าเบิ่งเมียเจ้าสิบ่ฆ่าข้อยซะบ่เอา
บ่ค่ะบ่เดี๋ยวบ่เชื่อก็โทรเบิ่ง
เออเอามามา
รับซ้ำบูแล้วอีปอบนี่
กดเบอร์มา
นั่นโอ้แตกใส่ตากูซะเนาะ เอ้า
อันฮัลโหลเอื้อย อันผัวเจ้าว่าคือสิอั่นเอาลูกมาฝากไว้กับข้อยว่าซั้น เจ้าสิให้ข้อยฝากอยู่บ่ อ๋อฝากโลดติ โอ้โอเคจ้าโอเคตามนั้นเนาะ อ๋อโอเคโอเคจ้าจ้าส่ำนี้ล่ะจ้า โอเค
ว่าระวังไหน
เลาว่าฝากโลดบ่เป็นหยัง
เออนั่นน่ะมันบ่มีปัญหาก็แนวมัน เฮ็ดบ่ได้ให้ข้อยเนาะข้อยก็ได้ผู้ชายแล้วข้อยก็อยากได้ผู้หญิง คันฝากไว้นำเจ้านี่ห่ามันได้ผู้หญิงมันก็สิงามคือเจ้านั่นนะ
จั่งแม่นปากหวานเนาะอุ๊ย
บ่ได้หวานดอก คันซั้นเริ่มฝากเลยบ่
จั่งใดต่อล่ะเรา
พู้นแหล้ว
เอาเลยบ่
เอาตั่ว
ตอนนี้เลยบ่
สิจ่งไปหาพ่อหาแม่ติไปเถอะแม่
ไปก็ไปตั่วซั้นนะ เร็วเร็วสิซะ หม้องใดล่ะอ้าย หม้องนี้เลยบ่
มา เอ้ย เอาเลยเนาะ
มาฮ้อนตายเถอะ อิหยังมันคือพ่นสีอันนี้วะ
มื้อรุ่นฝากอีก
สีทอง
ได้ตลอดละจ้า มาโลด
ฝากเอามันจนติด
เอ้า
เอาไปใส่มา
ฮะ
ไปใส่มา
แต่พู้นเถียงนากระท่อม
ไปตลาดจังได๋ คือไปทางพุ้น
บ่ได้ไปตลาด
เอาไปไสซะนะ
ก็ว่าสิไปน่ะ มันบ่ทันไป เลยเห็นเฟิร์นนี่ก็เลยไปฝากลูกมันดอก
ฝากหยังเกาะ
ฝากลูก
ฝากลูกค่ะ
เอ้า บ่แม่นเอาของแห้งไปฝากวะ
เอาฝากลูกในท้องข่อยนี่เด้
อ๋อ ฝากในท้อง กูคิดว่าเอาของแห้งไปฝาก
ก็ฝากเขาท้องแหม
หวา
เอ้า ก็โทรบอกเจ้าล่ะเด้
โทรบอกแม่มันจังได๋ กูนี่ว่าเอาของแห้งไปฝาก
โอ๊ย จังได๋ต่อละซั่น เอาโทรบอกยายแล้วแหม เอา
บักพากนี่แม่เนี่ย โอ้ มึงใส่จังซี่หวา มื้อนี้มื้อแลงมึงบ่ได้นอนนำกูมื้อแลง